สวัสดีครับ ตอนนี้ น้องวาเลนไทน์นะครับ ออกมาข้างนอก ครับ ขอสวัสดีนะครับ พบกับน้องวาเลนไทน์ Family ครับ ตอนนี้น้องวาเลนไทน์ฮะ กำลังจะมา คลอเคลียร์กับ คุณแม่ไพลินครับไพลินจ๋าครับ นี่คุณแม่ไพลินฮะ คุณแม่ไพลินกับน้องวาเลนไทน์ครับวันนี้น้องวาเลนไทน์ของเรา เป็นยังไงกันฮะ ถามแม่ไพลินแม่ไพลินจ๋า แม่ไพลินเป็นสาวเป็นสาวสวยนะครับแม่ไพลินนะ แล้วส่วนแม่ดารุงครับอยู่ฝั่งนู้นครับแม่ของตัวเองฮะนู่นนะ นี่ครับผม แม่ไพลินก็ถามใหญ่ครับถามลูกน้อยลูกชายนะว่า เป็นยังไง ไอ้หนูครับประมาณนี้ฮะ ออกมาเที่ยวกับแม่ กลัวอะไรไหม เดี๋ยวแม่ไพลินจะดูเองนะ จะดูแลให้นะ วาเลนไทน์ก็ ห่วงใหญ่เลยครับ ตอนนี้พี่เอี้ยงยังไม่มาครับพี่เอี้ยงก็นอน อยู่ที่รถกระบะของนั้นกับพวก เพื่อนๆกับน้องๆครับ ช่วงวาเลนไทน์ก็ หลงแม่โดยอัตโนมัติแล้วตอนนี้ครับ หลงครับ ก็สนใจ แม่ใหม่ครับแม่สาวครับ ชื่อไพลินครับ ก็ วันนี้พ่อควานนะ พาน้องวาเลนไทน์มา ข้างๆฮะข้างๆวัดมเหยงครับผม ข้างๆเพลงวัดมเหยงครับมีต้นไม้ใหญ่ครับมีต้นไม้ใหญ่ครับเนี่ยครับ ส่วนแม่ดารุ่งก็ มีต้นไม้ใหญ่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังห่วงลูกชายก็ ประมาณว่า เป็นห่วงครับก็เลยอยากถามอยากรู้ครับนี่ครับ โอ้ต้นไม้ร่มไม้ใหญ่นี้ก็เป็นร่มไม้ครับที่ให้แม่ไพลินอยู่ครับแล้วก็น้องวาเลนไทน์แล้วก็ช้างทุกๆเชือกครับ แม่ไพลินก็ถามอ้าวต้นไม้จ๋า เทวดาปกปักรักษานะน้องวาเลนไทน์มาอยู่เล่นด้วยเด้อ ครับประมาณนี้ฮะนี่มาแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้พอถามแม่ไพลินเสร็จก็เดินไปหาคุณแม่ดารุ่งต่อครับนี่ฮะ นี่เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับผม ก็มีความสุขเล็กน้อยประมาณว่า happy ending ครับแล้วก็เดินถอยหลังไปหาแม่ดารุ่งต่อครับ นะ ขับไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับนี่ที่ตักครับไปแล้วนะไปถอยมาแม่ดารุ่งครับ เหมือนกับน้องที่มาครั้งแรกครับ มาครั้งแรกก็ ถอยมาหาแม่ไพลินก็จะเดินถอยถอยอย่างเงี้ยครับพอมาเจอแม่ของตัวเองก็จะเดินถอยถอยเหมือนกันครับ นี่ครับ แม่ดารุ่งก็ยังอยู่ วันไทยก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่ด้วยกันยังไม่ไปไหนฮะ ครับมีความสุขครับ เป็นตามภาษาแม่ลูกครับ นะครับสายหัวกันไหนแล้ว มีความสุขเล็กน้อย สนุกสนานเลยครับผม วาเลนไทน์ว่ายังไงไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปหาแม่ไพลินแล้ว นี่จะไปไหนกันแน่ครับ มาครับเดินไปแล้ว วาเลนไทน์เราไปตัดหญ้าลูกปะตัดหญ้าวาเลนไทน์มาแล้วมา พอพาไปตัดหญ้ามาเร็วมาแล้วมาวาเลนไทน์มาลูกมา วาเลนไทน์มานี่มา ตัดหญ้าเร็ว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 มามา อะไร วาเลนไทน์ ตัดหญ้าไหม มาเร็วมามาแล้วมา เร็ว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  ถอยให้แม่ไพลินฮะ กลัวครับช้างน้อยธรรมดาครับธรรมชาติของช้างฮะ ก็จะถอยหลังไปหาช้างตัวใหญ่ก่อนครับ ว่าตัวใหญ่ รับเราไหมเอ็นดูเราไหมถ้าไม่เอ็นดูก็จะใช้เท้า ข้างหลังก็สะกิดถีบออกมาได้ครับเพราะว่า น้องก็จะรู้โดยธรรมชาติครับไพลินก็จะรู้อันนี้น้อง นิสัยดีนะไม่ดื้อนะ แม่ไพลินชอบเด็กครับ ส่วนแม่ไพลินก็ชอบเด็กมากครับ สนิทสนมกับเด็กๆชอบเล่นกับเด็กๆเป็นชีวิตจิตใจครับถามแล้วถามอีกครับ เป็นยังไง โอ้มีความสุขมากเลยครับ จับหูด้วยเล่นหูอีกแล้วเล่นหูอีกแล้วดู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  ถามหาอะไรข้างบนครับ เขาเอ้ยไพลินจ๋าวาเลนไทน์อยู่เนี่ยลูกเด้อไพลินเด้อ หาหลาอยู่น้ำเด้อวาเลนไทน์อยู่น้ำเด้อลูกเด้อไพลิน ไพลินก็ รักช้างน้อยครับรักช้างเด็ก ไพลินนิสัยดีเด้อไพลินเด้อรักเด็กรักลูกหลานเด้อรักหลานเด้อ ชอบครับชอบชอบมากรักเด็กมากๆครับ ชอบแม่ไพลิน เอ็นดูเด็กครับ วาเลนไทน์เราไปกินหญ้าไหมลูกไปตัดหญ้ากันไหม แม่ไพลินก็ ประมาณนี้ครับ จะไม่ค่อยอะไรมากมายครับช้างน้อยเพศผู้ครับเพราะว่า แม่ไพลินชอบช้างตัวผู้ครับ รักผู้ชายครับรักเด็กผู้ชาย วาเลนไทน์ครับ โอ้วาเลนไทน์ ตาจ๋าไพลินเอ้ย ไพลินจ๋า รักครับรักชอบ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  ชอบมากๆ <laughs> ส่วนแม่รุ่งก็โหจัง วนเวียนอยู่กับ การสงสัยแม่ตัวเองฮะลูกตัวเองฮะว่าจะติด เขาหรือเปล่าหลงแม่หรือเปล่า ก็ยังโยกรอลูกชายฮะ วาเลนไทน์เอ้ยหลงแม่หรือเปล่าเราเนี่ย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเดินไปแล้วไปแล้วฮะไปแล้วฮะ เริ่มไปทีละนิดทีละก้าวครับผมเดินก้าวเข้าไป ก้าวเข้าไปเดินไปหาจะไปเดินไปหาใครกันแน่ฮะเราเนี่ย จะไปหาใครกันแน่ลูก เดินไปหาแม่ของตัวเองแล้ว เอายังไงกันแน่คุณโนเนียครับโนเนียกับแม่ตัวเอง ว่าจะพาลูกชายไปตัดหญ้าซะหน่อย แต่ประมาณว่ามี โอเคหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย มาท้ายละไหนดูสิไหนดูสิเป็นยังไงลูกไปเล่นเนาะ ตอนนี้น้องวาเลนไทน์ก็ ไม่ห่วงแม่เลยครับมากับคุณแม่ไพลินนะครับ <laughs> วาเลนไทน์ก็เดินไปครับเดินไปเรื่อยๆครับ ตามภาษาหนูน้อยครับ มากำแพงข้างกำแพงครับผมจะมาทำอะไรกับกำแพงตรงนี้ครับประตูตรงนี้ฮะ จะมาทำอะไรครับวาเลนไทน์ครับประตูทางเข้านะครับตัดหญ้าได้ครับตรงนี้หญ้าก็เขียวครับพอผมก็คิดว่าจะ เข้ามาตัดตรงนี้ครับหญ้าสวยๆครับกับน้อง วาเลนไทน์หญ้าจริงนะฮะ จะรู้ แต่ว่าต้อง แบกข้ามครับข้ามรั้วครับนี่ฮะข้ามรั้วเข้าไปครับ ส่วนวาเลนไทน์ก็ยัง กินหญ้าอยู่คนเดียวครับตอนนี้ หนูกินหญ้าอยู่คนเดียวครับ อะไรกินหญ้าคนเดียวป่ะลูก วาเลนไทน์กินหญ้าอยู่คนเดียวครับ ไม่ได้สนใจใครเลยวันนี้ครับ ดูครับดูครับ อร่อยครับแดดก็ร้อนครับบ่ายสองบ่ายสามครับ ถึงจะร้อนน้องก็ ทานได้กินได้ครับไม่เป็นไรครับผม น้องก็ แอบมา เลาะเล็มหญ้าข้างๆต้นไม้ตรงนี้ครับเอกข้างๆกำแพงครับ ไปเรื่อยๆครับผมเล็มไปเรื่อยๆครับ ต่อเลยนะครับตอนนี้พ่อพลได้พาน้องวาเลนไทน์มาที่วัดมเหยงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ เกี่ยวหญ้ากันนะครับผม ลูกชายไม่อยู่แล้ว